สำหรับเคล็ดลับในการเป็นสาวแกร่งและก็สุขภาพดีแบบน้องส้มนะครับ สิ่งที่น้องส้มขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการดื่มยาน้ำสมุนไพรโหย่งเหิงเป็นประจำทุกวัน เพราะว่าโหย่งเหิงนะครับมีสรรพคุณขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย เสริมสร้างเซลล์ใหม่ให้แข็งแรง เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคร้ายต่างๆ ดื่มแล้วไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วยนะครับ น้ำยาสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเป็นสินค้าของไทยคุณภาพสูงนะครับ มีส่วนผสมของสมุนไพรจีนมากกว่า สามสิบ ชนิด ซึ่งนำเข้าจากประเทศจีนโดยตรงทุกตัว ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนจนได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข และขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณแล้วนะครับ เมื่อดื่มยาน้ำสมุนไพรโหย่งเหิงระยะหนึ่งนะครับ อาการของโรคที่เป็นก็จะบรรเทาลงอย่างไม่น่าเชื่อ และถ้าดื่มติดต่อกัน อาการก็จะดีขึ้น หรือไม่มีอาการอีกเลยนะครับ ดื่มแล้วจิตใจแจ่มใส ช่วยให้อารมณ์ดี ผิวพรรณผุดผ่องมีน้ำมีนวล ดวงตาเป็นประกายสุขใส สมรรถภาพทางเพศดีเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในวัยทองทั้งหญิงและก็ชายนะครับ คุณผู้ชมเองก็อย่าปล่อยให้สุขภาพไม่ดีนะครับ ต้องรีบดูแลตั้งแต่วันนี้ เผื่อในวันข้างหน้าจะได้แข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคนเลยล่ะครับ